นัดที่สองของฤดูกาลท่าเรือ เอฟ ซี ในส่วนของการบรรยายวันโบนิยาโบนิยาก็หนีคืนเหมือนกันหนีเอบอนตันเขาซัดลูกนี้โอ้โหชนท้ายครับ เฮแบตตี้เลือกปั่นเข้ากรอบแล้วอุ้ยตกใจเลยครับ
พุ่งไปจรวดเลยครับแล้วฮุบ
เอาให้ต่อช่องนี้บเดียเบียชนกันโซเรสเอาพลาดครับโซเรสข้างในมีโบนิยาโซเรสดีใส่ก้อยชาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์การท่าเรือขึ้นนำโดยเนลสันโบนิยายิงทีมเก่าครับ
เข้ามาชาร์จตรงนี้หายไปเลยครับ
ครับทิ้งบอลยาวมามีเผลอเหมือนกันนะครับการท่าเรือดูดได้ดึงทศวรรษเลือกไหลมาลูกนี้ต้องสกัดทิ้งไปก่อนนะโอ้โหยังไม่รอดครับมาอีกทีหนึ่งวันเดอร์วันเดอร์เดินกับศิวกรโยก แล้ววันเดอร์โอ้โหหนีทีนึงหลอกตายเลยครับวันเดอร์ปั้นเรียบร้อยโอ้โหจิตใจ
โอ้โหสุดๆเลยครับวอเตอร์หลุยลูกนี้ในการทำประตูครับ โอ้โหหลอกผู้เล่นของการท่าเรือเสีย เรียมไปเหมือนกันนะครับเปิดพื้นที่ให้เขาตรงนั้น แล้วได้ปั่นลูกนี้โอ้โหเข้าเสาไกลตามตีเสมอได้ทันควันเหมือนกันครับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเปล่าๆเหมือนกันนะครับทางโค้ชแบน ดูครับหลอกมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหหลอกขาดเลยครับแล้ว แต่แต่งเพียงแค่ทีเดียวแล้วก็ยิงสวนเข้ามาเลยครับ โอ้โหดู ดูครับ สุดๆเลยครับ